สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่ 22 เนาะค่ะ วันนี้ไฟบ้านยายอ้อยดับ ไฟดับจ้ะ ไฟดับตั้งแต่ยายอ้อยไลฟ์ลงจบประมาณบ่าย 2 กว่าหน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ พอยายอ้อยไลฟ์ลง <laughs> พอดียายอ้อยลงจากเวทีปุ๊บ ไฟก็ดับปั๊บเลยจ้ะเพื่อนๆ บ่าย 2 กว่าหน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ไฟฟ้าบ้านยายอ้อยดับ ตอนนี้ก็ประมาณจะ 2 ทุ่มแล้ว ไฟยังบ่ทันมาอยู่จ้ะเพื่อนๆ แบตโทรศัพท์ยายอ้อยก็จะเบิด เป็นหยังคือไฟดับแม่นบ่จ้ะเพื่อนๆ อันรถ 10 ล้อจ้ะ รถ 10 ล้อ รถ 10 ล้อชนอันเสาไฟฟ้าจ้ะ คือสงสัยเพิ่นจะซ่อมบ่ทันแล้วอยู่เนาะค่ะเนาะ รถ 10 ล้อยังบ่รู้จ้ะ รถ 10 ล้อชนอันเสาไฟฟ้าอยู่ทางนอกพุ้นละจ้ะ ทางเข้ามาบ้านยายอ้อยพุ้นละจ้ะ ตอนนี้ก็ไฟดับเนาะค่ะ ไฟดับตั้งแต่บ่าย 2 ประมาณบ่าย 2 10 กว่านาทีนะคะ ไฟดับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้ว ไฟบ้านยายอ้อยยังบ่ทันมาอยู่ แบตโทรศัพท์ยายอ้อยก็อีเบิดจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยายอ้อยจุดเทียน <laughs> ยายอ้อยจุดเทียน จุดเทียนอยู่ ตอนนี้ มื้อนี้ยายอ้อยจุดเทียน จะ 2 ทุ่มแล้วไฟยังบ่ทันมาอยู่ค่ะ บ่รู้ว่าจะมาจักทุ่มเนาะค่ะเนาะ มืดตื้อๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ ต้องใส่รถมาส่งอ้อยบ่จักค่ะ เวลาผ่านไปเร็ว <laughs> เหมือน เวลาผ่านไปไว <laughs> เหมือนอิหยังก็ละเร็ว เหมือนโกหกเลยเนาะเพื่อนๆ จะ 3 ทุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ จะ 3 ทุ่มแล้วไฟยังบ่ทันมาอยู่ แบตยายอ้อยยังแค่ 50% จ้ะ จะโหหากันก็บ่ได้จ้ะ จะโหหาตาภพ ว่าตาภพเดินทางไปขายลอตเตอรี่ เดินทางไปฮอดได้แล้วก็โหบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ คือโหบ่ได้ฮึ จะไปเบิ่งคลิปให้เพื่อนๆ เพื่อนๆ เท่าใดล่ะ ไลฟ์สดยายอ้อยก็บ่ทันได้ไปเด้อค่ะเพื่อนๆ ไฟฟ้าบ้านยายอ้อยดับค่ะ รถ 10 ล้อชนเสาไฟฟ้าอยู่ทางด้านนอกก็นะคะ ตอนนี้ก็จะ 3 ทุ่มแล้ว ไฟยังบ่มาอยู่ค่ะ ยังบ่มา <laughs> ยายอ้อยได้จุดเทียน โอ้ย คือโรแมนติกแท้เนาะจ้ะเพื่อนๆ มันจุดเทียนเนาะค่ะเนาะ จุดเทียนบรรยากาศโรแมนติกขนาด แต่ว่าติดต่อผู้ใดก็บ่ได้ค่ะเพื่อนๆ ติดต่อผู้ใดก็บ่ได้ โทรศัพท์ก็มีไว้ก็โหออกโหเข้าก็บ่ได้ค่ะ จ้า วันนี้ละจ้าเพื่อนๆ บ่มีอิหยังหรอกจ้า ยายอ้อยมาบอกว่า วันนี้ไฟฟ้าบ้านยายอ้อยดับจ้ะ แต่ว่าข้อความเข้าได้อยู่ แต่ว่าหั้นเบิ่งแบตบ่ได้ หั้นเบิ่งไผก็บ่ได้จ้ะ <laughs> สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า คือรับข้อความได้อยู่ แต่เปิดอ่านบ่ได้จ้าเพื่อนๆ <laughs> รับข้อความผู้คนได้อยู่ แต่เปิดอ่านบ่ได้จ้ะ